นั้นว่ายังไง
เรียบร้อยแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาชีกกอก
ยังไม่ได้พูดเลยขนาดเท่าไหร่
ต้นเสาสูง
นะคะ
2.3 เมตร
อืม
ส่วนคานที่ห้อยตุง 3.2 เมตร นะครับ
เป็น
อ่า
ตัวเลขจำง่าย
สองขนาด สองขนาดที่เราจะวัด
ใช่
ขนขึ้นกับ
ตัวเสาเนี่ยก็ใช้ทั้งหมด 16 ต้นเพราะว่า
อ่า
8 บันไดเนาะ
ต้น
เสาใช้
โอเคตามนั้น
16 ต้น แล้วก็ตัวคานใช้ 8 นะฮะเพราะว่า 8 บันได ไปลุย
ไป ลุย
ลุยวันนี้เฮา
ความยาวเท่าไหร่นะ
วัดเลยเดี๋ยวค่อยตัด
ความยาว 3.2
เพราะค่อยเห็น
ความสูงของเสา 2.3
อันนี้แล้วค่อยเห็นเรื่อยแล้ว
3
พี่นิดเอาเลื่อยมาเลยใช่ไหม
ใช่เลื่อยกับผ้า
โอ้นี่เอาเลื่อยมาแล้วเหรอ
ใช่เลื่อยกับ
อืม
ว้าว
ผ้า
วัดเลย
อย่างนี้ก็ดีสิ
ตามนะคะ ตามหัวหน้านะคะ
มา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 ใครจะดูตัวหน้าตาดีมา
เพราะว่าพี่เสือเป็นหัวหน้าพี่เสือเป็นผู้ชายคนเดียวไง
อันนี้ สังเกตดูนะว่า
ให้เป็นหัวหน้าเลย
มันเป็นลำต้นเล็กนะฮะอันนี้เราก็เป็นตัวห้อยเลยนะครับ
อืม อืม
เอาอยู่ว่าไม้อ่อนอันนี้คือ
มันเป็นตัวห้อยเยอะเอาเลยอะเผื่อไว้ นะ
โอ้ยังว่าอยู่ว่าจะถุงมืออยู่
3.2 ย่า 3.2 นะ
3.2อันนี้ตัดตรงนี้เราเสือ
ถึงไหมมองเห็นไหม
เอาตรงนี้เหรอ
320นะเห็นไหม
หมายไปก่อนนะ
เรียนที่เหลือ320
ว้ายเบิ่งบ่ได้อีก
โอ้ ยเสียมากเลยมากกระเพิ่ม
ก็นี่ไง320นี้
โอ้ ค่อยไม่ได้เห็น
ได้
หมายเลยปุ๊
เลย
พอดี
หมายไปเลยปุ๊
มีอะไรขีดไหมอ่ะ
นี่เอาตรงนี้ไปกินเลย
เอาขยับอ้าว
นะ
โอ้
พวกเรา
ไม่
เรามาชุมนุม
อันนี้ไม่ต้องอันนี้จำได้แล้วเอาขั้วนี้
เอาเจ้าแทะเลย
เอา
ไม่
ตัดด้วย
ตรงนี้มันยังไม่ได้ไง
ฮะ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้จับเลยเมื่อกี้นี่นะ
เขาจำไม่ได้ไงเขาจำไม่ได้จำไม่ได้
อ๋อเขาจำไม่ได้เหรอ
จำไม่ได้
อ้าว
แม่พาพี่นิด
เท่าไหร่ 320
แม่พี่นิด
โอ้แปลว่านี่ยังไม่
320
พาพี่นิด
ได้อัดเฟิงนะปีนี้เนาะ
พระนู่นหลังพี่เสือค่ะ
โอเค
มามามา
อันนี้ก็เอาตรงนี้เลยย่าเนี่ย
มานี่มา ตัวน่ะอันนู้นน่ะแล้วดูจัดการ
เอาใต้ขั้วนี้เลยนะ นี่เอาใต้ขั้วนี้เลยเนี่ย
เอาใต้เลยบ่
มันจะได้เวลาเราปลูกมันจะได้อยู่ไงตรงข้อมัน
และอีกอันนึงเดี๋ยวไม่ได้พูด อันวัดอันนั้นวัดเป็นระดับก่อน
อาจจะมานี่เฮา
แล้วมันจะได้ง่าย
อันนี้ 2.3
อย่าประมาณประเทศเฮาแล้ว
ๆอันนี้ 2.3 เอาตัวนี้พี่เสือ
โอเค ไม่เอาตรงนี้3.3เท่าไหร่3.2
เอาตรงแยกดูเป็นหลัก อันนี้เท่าไหร่
2.3
อันนี้เราจะตัด
เจ้าต้องไปหา
เดี๋ยวเปล่าจะวัดเป็นแนวก่อนแป๊บเดียว
ต้องไปหา ค้อนไม้มา
2.3
2 3
น่าจะอยู่แถวๆนี้ละมั้ง
อันนั้นเท่าไหร่นะ
ค้อนไม้มาเดี๋ยวจะเอา
อันนั้น3บอก
3.2 อันยาวนี้อันนี้ต้นเสา
เรายังไม่ได้อัดเฟิงแบบมัน
ยังมันยังบอกอะไรแก
2.3 230
อะไรเหรอ
มันยัง3-4 นิ้วเลยนะ
นี่ตรงนี้
ทำไมสั้นจัง
เราถามป้าอยู่ว่าเราเอาเฟืองอยู่บอกเอาเฟือง
เสือ
ถ้างั้นเราเปลี่ยนใหม่เอา
สร้างเขานะสร้างเขาเป็นเฟือง
ตัวเนี้ย ที่มีแง่งเข้าใจไหม มันต้องมีแง่ง
เสาน่ะต้องมีแง่ง
ต้องมีแง่งไม่งั้นมัดไม่อยู่
แต่ราวนี่ต้องเอาแบบตรงๆ
ถูกต้อง ต้อง
นี่แบบนี้แง่งแบบนี้นี่ วัดเลยว่า
วัด
เท่าไหร่ เออป้าก็จ้างมาอยู่บ่เอาเอง
2.3 มันต้องมีแง่งนะไอตัวเสานะ
วัดมันก็นี่เอาตัวนี้มานี่เอาตัวนี้ว่า
แม่น ป้าก็บอก
ไม่สวยเล็กไป
อัน เจ้าเอาแง่งเด้ออันนี้
เอาเล็กนี่แล้วมันจะดีนะมันจะได้
เล็กไปนี่
ให้เล็กไป
นั่นนะเอาแบบนั้นน่ะ
อันนี้ได้อยู่
อันนี้คืออย่างคานเหรอ
คาน
มันใหญ่
มันไม่มีแง่งไง
ขาตัวห้อยไง
แง่งมันไม่มี
แล้วในตัวไหนเสา
นี่ไงนี่จะมันมีแง่ง
แต่ว่าที่อวบๆที่มันมีนี่
ให้มันจบที่แง่งนะ
มีเนี่ย
ผู้เอาตรงนั้นเลย 2.3 ให้มันจบที่แง่ง
ให้มันจุดที่เงี้ยง หนา เอาตัวนี้ไปวัดที่บอก
นี่ก็ได้เนี่ยอันล่างนี่ก็ได้อันล่างก็พอแล้ว
อันล่างนี้น่ะ นี่บอก เอาตัวนี้ไปวัดที่บอกอันนี้จู
ให้มันจบ 2.3 ตรงนั้นเลย
นี่เอาตัวนี้ไปแท้อยู่บ่ซ้ำนี้อยู่บ่
เดี๋ยว
ใจเย็น
เป็น
แป๊บนึง
เย็นเย็นเย็น
แม่แบบนะ
ยังบ่เข้าใจกันอยู่
2.3นะ
เข้าใจแล้วค่อยเข้าใจ
ตรงแง่งนะ 2.3
มันก็มี
มันก็ว่าได้แล้วไงมัน
เอาไปเอาแต่ปลายพูดละมาเอาแต่ปลายมา
เสือก็ขยับขึ้นเสือขยับขึ้น
เลื่อนขึ้นดิเลื่อนขึ้น
เออไม่ได้ก็เลื่อนขึ้น
ขยับขึ้นมาเสือขยับขึ้นมา
ให้ได้
เอาแต่ปลาย
อีก
2.3
มา ตัดออกอะไร
นี่
อ่ะไปเลยทำได้แง่งพอดี
เออเอาเงี้ย
โอเค
อันนี้มา ตรง
เอาแล้วก็
นั่นแหละ
นี้เลยเนี่ย
เสียดายลำลาง
มันทำไม
ตรงนี้แหละ
ไม่ต้องเสียดายหรอก
เตี้ยจังวะ
ไม่ต้องเสียดายพอมันไม่มีแง่งมันก็
เอามามานั่งพี่นี่พยายาม
เวลาเราวางอ่ะมันไม่อยู่
อันนี้ก็ตรงนี้เลย
เอามานั่ง
ไม้ไว้แล้วบอลตรงไหนเหรอ
อันนี้นี่มานี่ เอาเงี้ย
พอไม่งั้นเวลาเรามันนั่นอ่ะมันไม่อยู่จริงๆนะถ้าไม่มีแง่งอ่ะเหมือนที่ป้าบอกนั่นแหละมันต้องมีแง่ง
อะไรต้องใหญ่เพราะมัน
เดี๋ยวไม้ไว้แล้วนะ ไม้ไว้แล้ว
ไปยะ
อันนี้คืออันนี้ยังค่ะ ก็ผมมีแยงค่ะเอาอยู่บอก
ไม่ได้อันนั้นเขาแค่เอ็ดวัดอันนั้น
เป็น
สุ่ม
ต้นที่มันมีแง่งเราก็ใช้เป็นตัวคานไง
อันโต๊ะนั่นก็เอาไปเด้อ
ไอ้ย่า นี่พวกเรานี่หน้าตาดีใช่ไหมคะมาทำอย่างนี้นี่เนี่ย
นี่แหละนี่แหละได้เลยได้เลย
อันนี้ก็ 2.3
ได้ ไม่ได้ดึงไป นี่โอเค
เอาทั้งเมื่อ 30บอก
นี้
จะบอกว่า
ไม่ได้ดึงไป
เจ้ามันว่าถ้าเรา 30 เปอร์เซ็นต์
อันนี้แง่งเท่าไหร่นะ
2.3
2.3เอา
อันนี้พี่นิด
ตรงนี้แหละ
ตัดเป็นข้อ
ตรงนี้พอดีแหละมันจะได้เวลาลงดินมันจะได้แน่น
ย่าเอาอันที่มีราวออกมาดิทำเป็นราวอ่ะ
น่าแหละถูกต้อง จะได้ไม่หลงกันหรอ
อันที่ไม่มีแย่งอ่ะ
มันจะแยกกันใช่ไหม
จะไม้ไว้ไง
หมายถึงว่าป้าที่บ้าน
ตรงนั้น
อันที่ไม่มีแย่งที่ย่าเลื่อย
จะแยกกัน
เอา
เมื่อกี้
ตัวนี้เหรอ
สูตรเลยบอก
คือเอาไปเลยเอาไป
ตัว
นั่น
เลย
นี้บ่ตัวนี้บ่
แหละนั่นแหละ
ต่อไปต้นนี้อันนี้
ไป
เอาไปสูตรเลยบอก
เอายะเอาเลยเอาไปเทศเออมาเอามาเลยแล้วยะ
ไหน
ดาด้ามาดาด้ามาเอาละสาม
จะตัด
นี่ไม้
คนตรงนี้มาดาด้ามาโอเค
อันนี้ไม่ต้องออกไหมอันนั้นต้องเอาออกใช่ไหม
เนี่ยไม่ต้องเอาออกนี่ไม้แล้วนี่
เออ แล้วย่าตัด
2.3 บ่
ไปเทศวัดมาลูก
ไม่ได้ปล่อยเดี๋ยว
ตัดเลยตัดเลย
ลงมาพี่เอาข้อ
เขาก็จะเอา
เขาวัดสาม
สุดท้ายพี่
มาพี่บ่แม่นบ่
คนแล้วโอเค
อันนี้พอแล้ว
ไม่ต้องเอาข้อ
ข้อสุดท้ายเลยเอออันนั้นดอกป้า
เราไม่ต้องไป
อันนี้พอแล้ว
ในบ้าน
เฮ็ดตาม
อันนี้มันอ่อนแล้ว
นะไปวัดกับป้าในบ้านป้าในบ้าน
เราไม่ต้องไปเฮ็ด
ปล่อยมา
ทำคนเดียว
ตามมัน
ปล่อย
2.3 2.3 โอเค
เอาตรงนี้นะ
โอเคพอดีเป๊ะเลยเยี่ยม
ตรงนั้นก็เอาตรงนี้บอก
ตรงนั้นแหละ
ตัวนี้ก็ได้
เอานั้นเอาไว้
ต่อไปต้นนี้ต่อไปดาดา
อันนั้นเอาไปด้วย
ต่อไปต้นนี้
เออไปไว้ตอกเนี่ยเอาไปตอกอะไร
กี่นับนับด้วยเด้อ 2.3 เท่าไหร่
8ต้น
ไปเลยบ้าน
2.38เท่านั้นเด้อ
เจอข้างใต้เนี่ยเอาไปอะไรบ่หรอไม่ได้ใหญ่ไหม
เอาขึ้นรถ มาเอามานี่
ได้เอาไปหมดเลยแล้วเหมือนไอ้ที่ตัดเนื้อเอาไปหมดเลย
นี่ลำตรงๆเอาไว้ทำมันนั่นมันไหมเสือ
นี่ นี่
ลำตรงๆเอาไว้ทำราวมันไหม
แล้วทำราวมัน
นี่เรามาทางนี้เด้อ
ไว้ทำราว
2.3 แค่8เท่านั้น
2.38ต้น
เอ๊ะสามสี่
ที่เหลือเป็นราวหมดเลย
ไม่ได้จับไปไหม
นิดเดียว
2.3นี่แหละ โอเค
ติดแง่ง
โอเคโอเค
พอดีติดแง่งพอแล้วมั้ง
นั่นแหละ
อ่ะ
ไม่ไหมคะ
นี่ อ่ะ ไปในบ้าน
เอาไว้นั่นแหละพี่แอน
เอาไว้ทั้งพี่
อันนี้สวยอันนี้สวย
ทีหลังพี่แอนได้ยังคนนึง
พี่เห็นบอสหมายไว้
เออ
มันไปไม่ได้ก็เอาตัวข้างล่างก่อนก็ได้
นี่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  นี่นี่ นี่
อันนี้แหละมันสวยจริง
มั้ง
นี่
ได้ยก
คืออะไรพี่แอน
อันนี้สวยอันนี้สวย
นั่นแหละเอาไปด้วยไงอันนั้นแหละที่เราแล้ว
มันคืออะไร รู้แล้วมันคืออะไรทำไมไม่รู้
หมายไว้เลย
อ๋อเขาจะทำไอ้นั้นเขาจะ
เอ๊ะ
ไม่เอาออกไม่เอาออก
ไปแขวน
รู้แล้วเอาไว้แค่ตาเดียว
เนาะเอาตัวนี้เอาตัวนี้บอก
เอาตัวเดียวบ่เลือกสักอันอัน
เอาตัวนั้น
เอาไว้แค่ตาเดียว
เดียวบอกไม่รู้ต้องถามเสือ
ตาเดียว
แง่งอ่ะ อ่ะ
ใช่
เอาไว้แค่ตาเดียวปลายมันที่ไม้ก้ายเชื่อนะบอกไปทางบ้าน
นี่ระวังได้
เออเขาไว้
ตัวนี้เราตัดออกด้วย
นี่เลยนะ หนังคอเลย
เออนะ
ฮะ เออ
อันเตอร์นี่ก็เขาก็เป็นรักหรอวะตัวนี้
ติดตาม
ยกเลย
เขาตัด
ยก ปดายกข้ามหัวเลย
หลังไม่มันต้องไปดึง
ยกคำ
อ๋อ
หัวจะได้เป็นวงวิคุณ
ติดโอ้มันยาวบอก
เสา อืม
เขาตัวเองเอาเป็นรักมันเหรอรักคุณ
ยาคือเสา
นี่สวยสวยสวย
อันนี้นั่ง นี่
เอ้
นี่ตรงมือตรงมือ
โอเค นี่อันนี้กำลังสวยเลยเนี่ย
ที่จะตัดอันนั้นหรอบอล
สองขา
ตัดโคไปยัง ตัดโคตามสีเหลือง
8 เด้อ2 3 8เด้อได้เท่าไหร่แล้ว
ตรงนี้ใช่ไหม
ได้8 อันละบอ
ไม่รู้ว่าเขาก็มีไว้เด้
เดี๋ยว
อันนี้เราตัดทางนี้เจ้าดู
ที่มีแง่งอะแต่
เอา 8เหรอ
ทางนี้ด้วยนะ
เดี๋ยว
อันนี้ใช่ไหม
เอาฝ่ามือไปนะซักไว้
ใต้ตรงนี้ 8อันหรือยังมีแง่
เออนิ้วโป้
เอาใต้ข้อไปเลยเป็นนะ มันจะได้ลุกเวลาลงดินมัน
เอาไป
ได้สองได้สามได้สี่ได้สี่
จะได้แน่น
8 เด้อ8เอาบอ
อัน ยัง
แปดหรือยัง มายกข้ามมา1
มา
อันเหรอ
มายกข้ามไป
เออนี่น่ะนี่สองนี่สอง
ระวังระวัง
ส้นนั่นก็เอาไปแล้วมัน
เออเอาหมดเอาหมดเอาหมด
ยาว
เพื่อพินิจมัดผ่า
อ่ะเดี๋ยวนี้
มัดผ้าอีกแล้วเขาได้เอามา
ไหนเอารถตัวนี้กันตัวเขาตัดนี่ก็แข็งแรงนี่นี่นี่
แข็งแรงดี
นี่นี่
มัดแล้วเนาะ
แข็งแรงดี
โอเค
แล้วเฮาคุยเดี๋ยวเมื่อนั้นน่ะป้าว่าเลยมัดตัวเรือใส่ มัดผ้านะมัดทำเรือ
เอาตาเตอร์นี่เอาตาเตอร์นี่สิ
นี่นะ
มาเตอร์ตาข้างล่าง
นี่เหรอ นี่เหรอ
นี่จะตาบนบอก เอาที่ค้านวิ่งตามมันนะ
เขาแล้ว พวกเจ้าแล้วเข้าสะโพกนะพระเจ้าแล้วเข้า
อันนี้แหละอันนี้แหละ
เอาถอยลงมาเอาที่เขียนวิ่งตามมัน
ในบ้านแล้วเข้าไอ้เนี่ย
โอเค
ฮัลโหล
นี่ตรงข้อ
มัด
โอเค
นี้พอดีเลย
ว่า
อันนี้ตานี้นะ
อยู่น้ำกันเบิด
พี่แอนอุ้งอยู่ตรงไหนเนี่ย
แปดอัน
บ่ได้มีผู้ใดอยู่
ฮะ
ป้าไพ่
ที่ไหนเนี่ย
ตาแรกนี่อันนี้บ่ท่านได้ติ๊กอยู่นี่
ดู
พลิกแล้วก็มือปุ๊เลย
ตรงไหน
ตาแรกตาแรก
นั่นแหละนั่นแหละ
แมน
บอกป้าแตนรถ
สาม
มีป้าแตนผู้เดียวที่อยู่
อันนี้เหรออันนี้ก็แมนบอก นี่แบบนี้
ไปแล้วยังไปแล้วยังที่มีแง่ง
ไม่สี่มีสี่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงนี่ไง
ห้าแล้วก็หก
อันนี้ได้ แต่ละตัวนี้
ก็บอกอันนี้น้อย
เอ๊ะ
จะบินเหรอ
อะไร ดอกปอเทืองเลยมา
อืม
เอาไปทำ
นั่นแหละ ปลูกเมล็ดมาเทือมาส่ง
อ่ะได้แป้นอ่ะแล้วบอก
เดี๋ยวให้ทีมงานนับก่อน
ป้าไทยบ้าน
ฮะ ไม่เอาเหรอ
ต้นเสาได้แปลได้ยัง
แปดหรือยังมีแปดหรือยังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้ววะนี่
แปดตัวนี้นี่
แปดเหรอบ่
เจ็ดกันนะ
แปดตัวที่กำลังตัดนี่เหรอบ่
เออ
ใช่ไหม
เออแม่
เจ็ดอ่ะโอเคแปดนี้อ่ะ
แปดตัวนี้นะ อีกอันนึงอีกอันนึง
อีกอันนึง
แปดอันนี้อ่ะแปดอันนี้ได้ละ
ไม่ดีจังเลย
ดีบอค่ะ ตาล่าง
เออ
นี่เนาะ
เออ โหสวยนะนี่ลำนี้สวย
สวย
ครบแล้วต่อไปก็เป็นคานอย่างเดียว
ปุ๊บ นี่ย่านี่ ตาแดงเดียว
3.2
โดนขาหน้าข้างตีนเสือสองอันเนี่ย
3.2 เมตร
เอาเท่าไหร่นะพี่เสือ
ระวังอย่าตูดตูด
16 ขั้นต่ำ16
ป้าดานี่ก็เดินมาแถวแถว
ดูกล้องให้ทุกคนด้วยนะไหนๆก็เดินไปแล้วมุมกล้องสวยหรือยัง
เห็นหมดทุกคน
เห็นอยู่บ่
ยังไม่ได้เดินดูเลยเห็นหมดทุกคนทั้งนี้
3.2
เห็นหมดทุกคนเลยเพราะว่ากล้องมันเลน้ใหญ่
แปดแล วจ้า
อันนี้ก่อน
วันนี้อันวันนั้นอันนั่นวันนี้
นะ
มายัน
เบี้ยวอ่ะปุ๊ เบี้ยว อันนี้ดีกว่า
นี่
อะไร
3.2เด้อ อันนี้ไปตามปุ๊ไป
นี่บ่
ใช่
320ยัง
เออ
โอเค เอาให้บนขั้วเลยนะ
อันนี้เหรอ
นี่เออละ
เออนั่นแหละ เวลามัดมันจะได้ง่าย อันนี้ก็ใต้นี้เลยนะ
ไหน
ใต้เชือกเลย
เอา
ใต้ข้อใต้ตาใต้ตาผู้ผิด
ไป
เวลามัดมันจะติดนะมันจะไม่ลื่น
ต้องย่าที่แบบนี้นะ
ค่อยๆบ่นะค่อยๆหันมาทางพี่เออเห็นบ่
ของปุ๊
คิดว่าของย่าที่ไม่เห็นย่าที่ก็เลยหันไปดูย่าแม่
แล้วก็ใต้นี้เลย
เห็นแล้วบ่
พวกของยาสิ ตรงนั้นไม่ขนาดคอนะ พ่อผู้ของควายคิดว่า
ไม่เป็นไรเนี่ยได้อยู่ได้อยู่
ทำผู้ของ
อันนี้ก็เห็นหมดเห็นเบิดแล้วบ่ของข่อย
เออ
อันนี้สวยนี่สวยเป๊ะเลย ตรงแนว แนว อันนี้ข้างล่างมันงอขึ้นไปบนนิดนึง ข้างล่างมันงอ โอเค
ฮึดยำฮึดฮึดยำฮึดฮึดยำฮึดเรื่อย
อ่ะ
ไหนไม่มีมั้งอ๋อนี่
โอเค
เนี่ยอะไร
ใช่ไหม
สาม
งอไหม มันจะงอเลยนะ
อันนี้อ่ะ
เอาโลดโลดโลด
อันนี้แล้วบอก
อัน นี้ว่าอย่างมันคานมัน
ทานเพราะต้น
โอ๊ย
เสาครบแล้วไง
อันนี้ทำแล้วบอกยังบอก
คานบ่เป็นเถอะ
เลิกกันเลย
ยัง ยัง
นี่ไงไม่ได้ไม้มาแล้วนะ
อ๋อ
อันนี้แล้วกันนะ
เอานี่เหรอ
นี่ระวังระวังระวัง
ข้างล่างมันงอ
ขา
ข้างล่างมันงอ
ตกลงว่าไปให้หมดเลยไหม
แล้วยังไม่ได้แตะอยู่เอาไว้แม่
ไปเลยไม่เอา
3 2 3 2
คือว่าเอาไม้นะมาครบ
3 2
เอาลงอ่ะปลายมันต้องมา
เอาท่อนไม้ไม่ได้เหรอ
มันหนักเอางี้แล้วง่ายดิ อันนี้ตรงโอ้อันนี้สวยนี่ใครตัดเนี่ย อ๋อสวยนะเนี่ย
ดูรอยเขาตัดตั้งแต่เมื่อไหร่
ดาด้านี่แหละตัด
เออดาดาคนสวยตัดที่ค่อยบอกอ่ะ
เติมได้อย่างไวเลย
ดาด้าดาด้า
อะไร
อันไหนสวยดาด้าทั้งนั้น
โอ้ย นี่
เอาลง
พอไหม
อันนี้ตัดแล้ววัดแล้ววัดแล้วนะเนี่ย
เอาวัดแล้ววัดแล้ว นี่โอเคอันนี้ก็สวย
ไปในบ้าน
โอ้อันนี้สวยตั้งแต่รากเลยเนี่ย
เอาไปทางโคนเลย
ลากถึงโคนเลยใช่ไหม
เอา มานี่เลยเอา
ไหน นี่อยู่ที่ ไหน
ตัดกกมันก่อน
เอานี้ก่อนนี่
เอาลงก่อน
มันทำไม่ได้มันไม่มีเตี้ย
ไม่มีเกียร์ก็ทำได้ที่เอาอีกได้ไหม
มันไม่มีเยื่อ
ประดาค่อยบอกจะไปทำไม้อะไรนะไม้เหลาไอ้
โอ้ยอันนี้มันน่าจะเป็นปลาอ่อนมันเนาะ
แต่มันไม่มีแห้งไง
มันปกมัน
นี่คือยาวแท้วะ
ผู้เดไปมันผู้เดก็ยับไปยับไป
กกมัน อ่ะเนี่ยเอาลงเอาลง
เออยับเอาแง่ไปเผื่อเอา
เอาไปเผื่อเลย
เออ
เผื่อเลือก
โทษ
ไม่ต้องขยับต้นไม้ขยับก็พอ
โทษโทษโทษ 3 2 นะเอ้ย2
นั่นแหละแข็งแรงทนทาน
3 2 3
ตัวนี้แหละ
2 3ถึงไหน2 3นะโอเค
เอาโป้ข้างหลังหรือเปล่า
2 3บ่
เสาไง
เอาเสาบ่
เออเสาไปเผื่อไง
2 3พี่
เลื่อนไปก่อนสักงั้นเลื่อนไปข้างบน เลื่อนไปข้างบน
ตาใหญ่ๆมันจะได้แข็งแรง
เอาไปหมดเลย
1 2 3
เออ
นี่คือยาวใหญ่
มันไม่ใช่ค่ะยังไม่แพ้
เอาให้ถึงตานะเอาให้ถึงตาเลย
รู้แล้วว่าไป
อันนี้แทะยัง
นะ
อันนี้แทะยัง
โอเค
อันนี้แทะยังที่รัก
ได้อยู่
ข้างล่างล่ะที่เหลือเอาไหม
วัดหรือยังนี่
เอา ที่เหลือก็เอาไปแล้ว
ทีรักอันนี้วัดยังนี่อ๋อวัดแล้ววัดแล้ววัดแล้ว
โอ้วัดแล้วนะเนี่ยเอามา
เอาแล้วเอาแล้ว
เห็นแล้ว เห็นแล้ว ปลายมันก็
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ทำไว้ตรงอื่นได้เราจะได้ไม่ต้องมาตัดอีก
ไหนต้นไหนที่สวยๆอีก
ต้นไหนที่มันสวยๆแข็งแรงแข็งแรง
อันนี้ได้อยู่ไหม
ไม่ได้ว่ามันโค้ง
อันนี้ก็โค้งนะ
อ๋อ
อันนี้ดีกว่าไหม
มันละนั่นแล้วเอาเบิดน่ะเลย
เอาหมดนั่นแหละไม่ต้องวัด
เพราะว่ามันมาพอดี
เอาหมด
อืม ตัดมาพอดีทุกลำเลย
โอ้ย มีแต่ลำสวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ โอ้ยดาด้าทั้งหมดแน่เลย
โอ้ยอันนี้เลย ผ่าน
ไอ้ไหนเสียงตูดเสียงกกคือว่าเป็นราวกลางเลย ไม่ได้เสียงคือว่าเศษ
ได้ไหม
นี่ไง
มันจะยังไม่ได้
งอดีดี
พี่
ระวัง
อะไร ตรงไหนเนี่ย
งอดีดี
งอดีดี
นี่ไงอันนี้ เราก็ดูว่าตรงแต่ก็งออยู่ดี
เอาไป
เออมันงอ
เอาไป
อันนี้ได้อีกท่อนนึงนะเนี่ย
นี่ได้ อยู่นี่อยู่นี่
เอาตัวขามันนี่เพื่อ
ขา
ตรงนี้ตัวนะคะ เอา
นึกว่าพายโทรศัพท์ไม่ใช่เหรอ
ให้ไม่ได้ไหมตอนนี้มาให้ไม่ได้ได้ไหม
นะ
อะไรเพื่อ
เล็กตัดมา
ไม่สวยเลยอ่ะนี่งอมากเลยนะ
เอางอเห็นอะไรมันก็ต้องเลยเอา
จ้า
เพราะเราตัดมา
มันเบี้ยวเกิน
ไปหาตัดใหม่เลย
ตัดใหม่ดีกว่ามันงอเกิน
เอาเนี่ย เอานับตะไอ้วัดให้มันเบิดก่อนแล้วก็จะไป
มาตาไปไทย ไอ้นา
เดี๋ยว
นับว่าได้จักอันแล้ว
ไปได้ค่ะ
อันนี้ได้อยู่นะมันก็ใส่กับลำใหญ่นี่แหละอันไหนลำใหญ่ก็ใส่กระเสาใหญ่
โอ๊ย มันมีอยู่แต่โบราณค่ะเขาแหลมอยู่แต่ว่าโบราณ
ต้นคาน คานใหญ่ก็ใส่กระเสาใหญ่ คานเล็กก็ใส่กระเสาเล็ก
แม่แม่จังเหรอ
เนี่ยค่ะ จ้าจ้าทำที่หน้าที่จะเลื่อน
ยืมมาเคยยืม
หืม
จ้าแล้วค่อยคุยกันเนาะจ้าเนาะ จ้าจ้าจ้า จ้า
เบิดแล้วบ่เอาในบ้านดูให้หนูหน่อยหันมาเปลี่ยนมุมใหม่
เหลือแต่อันงอ เหลือแต่อันงอ
เหลือแต่งอ
เอานับเบิ้งดูได้ยังอันแล้ว
เออนับดู
รับที่น่ะ
แล้วต้นคานอยู่ฝั่งโน้นเหรอย่า
ต้นข้าวอยู่ฝั่งโน้นครบแล้ว
โอ้ ได้อะไรเนี่ย ไม้ตัวมันงอก็ไม่ต้องเอาเพราะว่าเขาตัดออกแต่ให้มัน เพื่อเราจะหับเอาข้างใน
จ้า
นะ
นะ
อ๋อ อะไร
เดี๋ยวเราเอาไปนะต้นงอ
เอาข้างใน เออไม่ต้นงอนะเขาเอาตัดออก
ครบแล้วอ่ะ
นับ
ซื้อ
นับนับ
เอาขึ้นรถเลยดีกว่า
อันนี้
อันนี้อะไรนับก่อน
คาน
ทานเท่าไหร่
เอาไป16ทั้งหมดคานจะเอาสาวขึ้นรถก่อนจะได้ไม่หลง
เอาเสาก่อนบอกพี่เสือ
เออเอาสาวขึ้นรถก่อน
งั้นเอาคานไว้ตรงนี้เลย
เออ
ทุกคนจะตก
เอาทำไมของผู้ใดเนี่ย
อันนั้นเราเอาเสื้อถุงไปโลด
เอาขึ้นรถเลยใช่ไหม
เดี๋ยว จะไม่งง
มันวิทย์วะล่ะ
เอาคานกันบอก เอาที่มันมีอันแหลมๆไปทางพุ่นบอกพี่เสือ
คนตกอีกแล้ว นะ
คนลงเม็ดเหรอ
อืม
ไม่รู้เขาวัดหรือยัง
มันบ่ได้ยาวจนได้เอาอันนี้หรอวะ ไม่ได้ยาวจนเอากระดาษห้องหรอวะ
อ่ะ
แนวใด
เดี๋ยวขนขึ้นเราก็ต้องมาทางแนวนี้มา
มาพักเรียนพอดีเลย
นี่
อันนี้เราไม่เอาใช่ไหม
ไม่ได้เอาไม่ได้เอา
นี่เอาไปแก่
ไม่ได้เอาไปเอ็ดเลยฝ่าย
ไม่ เอาไป
ฝนลงเม็ดอีกแล้วไม่มาที่นี่ทีไรฝนตกทุกทีเลยเนาะ
เอาไปให้หมดนี้
อ๋อเออใช่
อย่าเพิ่งเอานี่ขึ้นก่อน
เอา
ได้
ยาว
เอาไปเลยทางทัวร์นะเอาไปทำเลย
ย้ายบนแล้ว ยังไง เอาไปนี้ต้นไม้อยู่
มันมีต้นอ่อนของค่อยนะใครเอาออกไปไหนนั่นน่ะ
โอ้นี่ยาวจังเอาเลยไหม
นี่อันนี้ของค่อยเอาไปทำทาง
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
นับเลยบรรยาวนะครับ
ไปโตะนี้ต้นไม้
16
ไปแบบนี้
ใช่ใช่
เมื่อเท่านี้เหรอวะ
อันนี้เอาตัวอะไรเนี่ยเอาไป
เหลืออันหนึ่งย่านี่
ต้นนี้ก็เอาไปรถ
เหลืออันหนึ่ง
นี่อันนี้ก็ใหญ่ใหญ่เลยใหญ่เกิน
ที่ลง
อันนี้เราพี่เสือ
ก็
โอ้ใช่
เอาเลย
เสียดายไงมันตัดมาแล้วก็เลยเสียดายเอาไปเถอะ
ไหมเนี่ย เอาไปเลยไปมันต้นใหญ่ที่ต้นละผ่าเนาะ
ไม่ได้อาจ
อันรอบ
ไม่ถ้ามันยาวหลายก็เอามาตัดสะก้อนก็ได้พวก
จะได้ผ่าก่อน
รอบมันนั่นแล้วหรือเปล่าคะพี่เสือ
ย่างแล้ว
เพราะอันที่ซักอัน ซักรอบ
มันยาวเกินไปป่ะ
ย่างแล้วที่โตอันมันยาวโพดในนั้นนะ ที่
ตอนนี้เราไม่ตัดข้างล่างหรือเปล่าตอนนี้
ปีกายเนี่ยโตอันนั้นนะ
เอาตัดเลยมา
อ๋อยังไม่ได้ตัด
ที่อันปลักอันนั้นรอบนั้นย่างไม่ได้ยังไม่ได้เลย
เอาแค่บอลเรา
อันนี้ยังไปตัดข้างล่าง
ย่าง เอาลงมาตัด
อันนี้เพื่อมี
ปีกายเนี่ยเอาไม้ไผ่อ้อมแล้วก็มัดผ้าน่ะยังไม่ได้
ไม่เอา เหรอ
อ๋อ
เอางอแล้ว
เอาไปเลยค่ะเอาไปเลยนี่
งอแล้วก็ต้องได้เอาไปอยู่ดีแหละ
แล้วอันนี้ล่ะ
เออก็แล้วแต่
นี่น่ะ
ตัด
อันนี้ตัดไหมนี่
มันต้องได้ตัดออกแล้ว
ตัด
นี่ไงที่เขาวัดแล้วนี่
ได้อยู่อันนี้ได้นั่นไงเออ
อันนี้ ถ้าบอกเอานี่ก็จะกองว่าให้มันเลยจะใช้ไปเยอะได้
เอา
เออพวกนั้นก็คนขึ้นเลยไม่ได้
ยาว
เพราะว่าเราต้องไปตอกหลักให้พินิจเย็บผ้าอีกเด้เดี๋ยวไม่ใช่มาไปเดี๋ยวต้องกลับมาเอาอีกเด้
แมน ตัวนี้ก็เอาไปเลย
เนาะ
เอาไปโลด
เข้ามาแล้วมันสวย งอนี่เหรอใช่
มัดก็เลย
ถ้ามันไม่สวยมันก็
ตัดมาเลย
มัดมันไม่สวยมันต้องแบบนั้น
ใช่ก็ถึงบอกไงไม่ต้องเอาไปล็อกทำมันงอ
ได้แบบนี้ มันไม่สวยไม่เอา
ไปผูกผ้าก็ไม่สวยไปทำอะไรก็ไม่สวย
ไม่เอา
ตัวนี้นะบอก
ไม่ได้
อืม
ถ้าจะเอาไปประดับผ้าก็ต้องเอาแบบนี้มันจะได้ตรงจะได้สวย
ใช่ต้องตรงๆสวย
เอาข้าว
หมูยกเอาที่ เอาไปทำไมมันคดน่ะ
เอาฝั่งโน้นบ้างฝั่งโน้นบ้างปุ๊
ยาตัดให้หน่อยดิ
ขาเรือ
ฝั่งโน้นนะ
ขาเรืออันตัดตรงไหน
นั่นแหละอ่ะ
นี่เหรอนี่เหรอ
เออ
แต่ว่าแต่ภาพขึ้นค่ะคือภาพแต่ที่จะแน่เลยดูนี่เนาะ
ด้านนี้ก็น่าจะได้อยู่ล็อก
อันนี้น่ะขนขึ้นมา
ตัดให้มันสวยๆ
คนขึ้นหมดเลย
อ่ะ ปุ๊บ
คือรูปตัวนั้นตัวงอว่าเอาเป็นบ่
เอาไปไว้ตัดมาขึ้นกลาง
ปุ๊อ่ะ
ตายเลย
โอ้ยนี่สวยมากเลย
ขึ้นกลาง
แล้วเป็นค้านนั่นน่ะ
ความมันสวย ต้องแบบนั้นเหรอ
อันนี้ก็ต้องตัดลงไป
เอาไปประดับผ้าต้องมาเลือกเอาแบบนี้พี่เสือ ไม่ยากดอกผ้าเอาประดับผ้าไปเอาฟังหุ่นมันเป็นไกลมันยาวด้วย
มันต้องได้เอาหญ้าหรอ
ถ้าใช้ที่นั่งเต่งบัตร ตัดเลยก็ได้ถ้าจะบ้าน
ถูกไหมย่า
มันนี่
อันนี้เราไม่ตัดข้อออกเหรอ
ต้องเอาทำพวกนี้ต้องเอาไป
ตัดแล้ว
นี่ไงข้อมันอยู่
ต้องเอาไปต้นเอาพี่นะ
แม่มันยัง
อีกตอนนี้อีก
ที่เราขีดไหมล่ะ
ไม่คือส่วนเกินนะเราตัด
ไม่เห็น
เลย
ไม่เห็น
ไม่ขีดเหรอ
ตัดอีก
ไม่เห็นกีด
ไม่ได้คิดเพราะเราตัดมาปลายมันเด้
นี่นี่
ถ้าตัดมาปลายมันแล้วเขาไม่ทันได้วัดนะ
อ๋อรู้แล้วอันนี้เป็นส่วนที่เราตัดหางไปตัดส่วนบนไป
อืม
เอาไปด้วยเสือ
เอาไปด้วย
ผมกลับนะคะ
เนี่ยไอ้นี่ก็ดีนะกัน
แข็งแรงดี
มายา ตัดตูดนี่หน่อย
อันนี้เนี่ย
ไม่ต้องตัดเขาตัดเรียบร้อยแล้วเสือจ๋า
มีรอยแล้วเหรอ
ไม่ยังไม่เรียบร้อยนั่นน่ะยังไม่ได้วัดเลย
เอาวัดมั้งล่ะวัดไหมล่ะพี่เสือ
ไม่เป็นไรเขายกมาแล้ว มันไม่ทันแล้ว
หามีดของเพื่อนแน่เนาะ ของเสือตัวเลอของ
อ๋อ
อันนี้ของนิตยาบอก
ไม่ได้แล้วของ
มามีดคนน่ะ
1 2 3 4 5 6
เอาไปเถอะเอาไปเถอะนี่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเราเข้าใจผิดกันหมดเลยนะเนี่ย
อืม อืม
เอา
อ้าว
ไม่ใช่แล้ว
อืม
อันเนี้ยต้องใช้16
นั่นนั่นนั่น
เพราะว่า8บันได
เอาห้ามไม่เถอะ
หัวท้าย อันนี้ต้องใช้16ไม่ได้ใช้8นะเนี่ย
ไปยังไงแบบนี้
อันนี้ได้ไหมอันไม่ได้
ก็บอกไปยังตัดสั้น
ตาสั้นก็ไม่เป็น
มาทำไมแล้วพี่เสือ
ไม่ก็ใช้พวกนี้ได้แต่มันไม่มีแง่งเท่านั้นแหละ
เอา
เอา
ใช้การเจาะตาข้างบนเอานิดนึงไง
เอา
ชอบกลมๆให้เป็นขยักแล้วก็มัด
อ่ะ
ใช่เจาะให้เป็นครึ่ง
อ่ะจบคลิป
เอาลวด
วงกลม
จบคลิป
มัดเนาะ
จบคลิป
ก็ได้
จบคลิป
ถ้าจะเอาก็จะตัด
มีใคร เอามามีดอยู่ไหนบ้างครบยัง
เอาพูดเลย
ใส่แล้วใส่แล้วมา
แล้วคนนี้บอก
ได้ของนี้ อันนี้เอาไหมตัวนี้ลำเนี้ย
เอา
เอาดิ
ตัดเลย
อ๋อนี่ไงมันหมายไว้อยู่เนี่ย
เอาเลย
อ้าวยังไม่หมดเลย
นั่นแหละมันหลงอย่างนี้แหละ
เออยังไม่ตัด
ยังไม่ตัดเลย
เรื่อยอ่ะ
เอา
ตัดได้ไหม
ตัดได้ไหม
แค่เขามีจะนัด
นี่จะนะ
หาใหญ่หาหลวงเพื่อเด้อ
ปวดขามัน ขาใคร
นะ
ขาใคร
เอาคนขึ้นรถเลยเวลาคนขึ้นรถ
น้ำ
ของเฮาแล้วเฮาถือมาค่ะ
น้ำเรา ของใครหยุดไว้เนี่ย
ค่อยค่อย
นี่นะคะก็ขนไปนะคะมีผิดพลาดนิดหน่อย
ได้ไหม
ไม่ใช่ตัวนะ
ก็บ่เป็นหยังก็แก้ไขเอา แล้วคนนั่งจะนั่งยังไงมันจะไม่ตะลุตะไหลบอก
เอาลังปูแล้วก็นั่ง
นี่นะคะไปแล้วนะคะ
ไม่เรานั่งข้างในได้หมดไหมคะ ได้ไหม ไม่ได้หมด
หกคน
มันต้องนั่งคุมข้างนอกเลยดิ เหมือนตอนนั้นอ่ะ
ต้องถ้า
ได้อยู่เนี่ยนั่งสองคนพวกนี้ก็นั่งทับสองคน
ถ้าเดินจะถ้าเดินน้ำทับนี่ว่ามันเดินนะ เวลารถแล้วมันก็เดินยามันอันนี้ลงถ้าเดินนะเพราะว่าเขาไม่ได้เอาเสื้อมา
นี่นะคะ ไปแล้วนะคะ
เจอพวก
ตอนแรกค่อยคิดว่าค่อย
ว่าให้เวเฟอร์ขับช้าๆนะเวเฟอร์นะ
เอาเทิงขึ้นเอาเทิง
เอา
ไม่ไปทางพวกค่ะ
มาปิดคลิปแล้ว
ไม่ไปอยู่ตรงนั้น
เวเฟอร์ ก็จะไม่เวเฟอร์ขับช้า
มายะ
ไป
ได้ไหมนะไม่มี
โอ้ย 120
มา
ๆวันนั้นจ่าเอ็มเหยียบเท่าไหร่นะ100
ยานี่
กว่าเพราะกลัวฝนตกกลัวเปียก
เขากลัวเปียกเขาก็เลยเหยียบ
ถ้าคนนั่งหลังแทบปลิว
แล้วเอาไปผ้านะเอาซ้ำนี้ผ้าพื้นแล้วก็อันนั้นละมั้งเอานั้นละมั้ง ผ้าพื้นแล้วก็มาคา
ค่อยอยากเอาไปหมดเลยตอนเราหาไม้ผ่านหนาๆ
ใครกับพาให้มืด
แต่ว่ามัน
มันไม่มี เห็นไหมตอนเราผ่า
พี่ไก่เนาะ
กระจกตรงนี้
มันอยากเอาบาง
เอาไปแล้วเด้อตัวนั้นก็ได้ เพื่ออันแง่งน้อยๆบ่พอเอาไประยะ
อะไร
เอาไปนะก็ได้
ไปรถ
อันนี้นะ
ๆเออขึ้นรถไปเลย
เอาขึ้นมาเลย
มันสวย
มันตรงดี
โชยุมันทำไม่อ่อน
เออแกะออก
เอาไว้
ไม้อ่อน
เพราะนู้นคนไปของเสียอยู่
แล้วไม้ข้างๆเราตัวนี้นะโคตร
เรือไม่แก่งั้นน่ะไปทำไม
เอายืน
มา นิดมา
ไปเวลาปักอ่ะ
เร็ว
ไหนกล้องนิดอยู่ไหนอ่ะ
เราจะจบคลิปแล้ว
เอามา
โอเค
เราจะไปฟิว
หนึ่ง
ภารกิจสำเร็จป้าของค่อยขึ้นเบลเซ็งอยู่เลยนะ
นิ้วหนูกงกับผิวนี่ตั้งตรงอยู่
ได้หนึ่งสองสาม
เบียดไปอีก
หนึ่งสองสาม
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเจ้าของ
ขอบคุณนิดนะคะที่ให้ไม้ไป
ขอบคุณ
ครับ
ทำที่บางปู่นะ
ขอบคุณคุณแม่จากร
ค่ะ
ขอบคุณนะคะกับขนมและน้ำ
ที่
ขอบคุณ FC ที่รับชมคลิปให้นะครับ
อาพูดอย่า
อายะ
ค่ะก็ขอขอบคุณคุณป้าสาครนะคะที่ให้ขนมแล้วก็น้ำให้เรากินวันนี้ ขอบคุณ FC ทุกท่านดูคลิปให้เรา
ขอบคุณครับ
5 นาทีขึ้นนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทั้งหมด2คลิปนะที่มาเนี่ยเผื่ออาจจะ3คลิปด้วยนะ FC ดูย้อนหลังให้ครบนะฮะ
มันก็มีโน่นอยู่เลย